เป็นกำลังใจให้ย่ายสีเนี่ยเด้อเป็นพลังซอยกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะไม่ล่าสุดเอาเขาสิไล่งานโตเนาะล่ะเนาะ
ไม่ไล่บ่ได้ค่ะแม่
โอ้ยังได้ว่าผู้ใดรุ่น รุ่นซีรีส์ว่าอยู่บ่ล่ะ <laughs> รุ่นไปน้ำกันรุ่น
ช่วงนี้สิฝากลูกฝากหลาน
ของฝากลูกฝากหลานบ่ไล่บ่
คันสิรายงานโตคือสิแม่นสอดแจ้งจากเพราะว่าซุ่มบ่ทันได้ออกก็มีหลายอยู่
เอาบ่ต้องไล่เนาะ
บ่ต้องไล่แต่ว่าสิฝากน้องใหม่
จ้า
อ่าน้องใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมาสืบสานสืบทอดต่อนะคะคนเก่าไปคนใหม่มาค่ะพี่น้องค่ะฝากน้ำแนงกันแล้วกันค่ะผู้อยู่ทั้งนานะคะพี่น้องค่ะน้องไดมอนด์ฤทธิไกรท่ายาทพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
ไดมอนด์ฤทธิไกรสวัสดีครับ
ลูกไส้พ่อไหมนะคะพี่น้องนะคะจอมยุทธหน่อยของเฮาค่ะส่วนทั้งบุญค่ะชุดขาวๆค่ะน้องพิซซ่าท่ายาทพ่อลูกแพ้อุไรพรค่ะ
น้องพิซซ่าอุไรพรสวัสดีค่ะ
อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่ค่าวงค่ะพี่น้องนะคะแต่หน่อยๆเพิ่นใส่กระคุหิวออกมาล่ำน้ำมูค่ะเออตอนนี้ใหญ่เป็นเบ้าไปเบิดแล้วเนาะฝากลูกหลานของอ่าคู่หูคู่ใหม่ด้วยนะคะน้องไดมอนด์แล้วก็น้องพิซซ่าค่ะส่วนทั้งพี่ค่ะนาไม่เช่นเดียวกันนะคะน้องแพรวาค่ะ
ดาวแพรว่าสีสันสวัสดีค่ะ
อ่าอยู่จังหวัดใดก่อนลูก
อยู่บ้านนี่แหละค่ะ
ฮะ
มีแต่ไทยบ้านเจ้าของนั่งกันเลยอยู่
เอ้าว่าแม่นสิมาเชียร์ตั้งแต่ไทยเจ้าของพูดจริงนี่นะ
ขอเสียง เอฟ ซี น้องแพรวาหน่อยค่ะ ขอบพระคุณเด้อค่ะพี่น้องครับฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องบ้านเฮาได้เด้อ
เออเอาแขนแขนเนาะหล่ะเนาะมูนี่เนาะ
บ้านเจ้าของดอก
เออเอามูต่อมาค่ะนางเอกใหม่นะคะน้องเอนิรันตีค่ะ
เอฤดีสวัสดีค่ะ
ค่ะสิคอยรายงานให้กับพี่กับน้องไปเรื่อยๆเนาะจนสอดแจ้งเพราะมันหลายผู้หลายคนเลยทีเดียวนะคะสิสลับสับเปลี่ยนออกมาหาพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องน้ำแน่เนาะค่ะเนาะเป็นช่วงร้องเพลงการกุศลค่ะพี่ๆน้องๆมาจากหลายฟังหลายหม่องนะคะยังบ่ทันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ยังมีเนาะบ่าวมาปูสาปูเสือยานตั้งแต่บ่มีหม่องนั่งนะคะขออนุญาตโอกาสนี้นะคะเฮ็ดบุญร่วมกันกับพี่กับน้องค่ะสิให้น้องๆของเฮาลงไปหาพ่อแม่พี่น้องนะคะรับปัจจัยจากพี่จากน้องผู้ละสิบผู้ละเศร้าตามกำลังศรัทธานะคะรวบรวมรายได้ทั้งหมดเอาเสียเอาเขาวัดเบิดค่ะพี่น้องค่ะโดยจะให้น้องๆทั้งหมดนี้นะคะร้องเพลงให้กับพี่กับน้องได้ม่วนซืนกันค่ะเริ่มต้นผลงานเพลงแรกจากน้องไดมอนด์ฤทธิไกรกันก่อนค่ะลูกชายพ่อไหมไทยค่ะกับผลงานเพลง
ให้บุญนำผ้าแล้วกันครับอาจารย์ครับ พิเศษนะครับพี่น้องทางหนองคายสุขสุขคนเด้อ
เฮ็ดบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ผู้บอกตั้งแต่มือที่เจ้านั้นยังเข้ามา จะหูบ่นอน้องลา เพราะปานฟ้าเปิดบ้องสองทางให้ ที่ผ่านมา พวกโชคชะตามันคอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอายมีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้แต่จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สักได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายแน่นเพิ่นจงดาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วจะบ่อยากจากจอไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแย่ หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มีบ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่คำจากหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้ฮักกันแล้วก็บ่อยากเหี่ยวจากไกล ลาไหล จากกันเด้อ เขาว่ากันว่าคนหน้าตาดีมักจะอยู่หน้าเวที ขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆเลยเร็ว เฮ็ดบุญร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ จังสิได้ให้บุญนำพา ขอบคุณครับ สิยกให้น้อง หมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ แต่จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหา ยังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าใด ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่าฮัก ให้สาย ชาตินี้ ให้สามีเป็นสู้คำลำแง ฮักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต โอ้ยเนาะเป็นเพลงซาปันใดก็ยังหาจังหวะหมุนเข็มขัดได้เนาะเจ้าเนาะ เป็นได ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ส่งต่อนางเอกสาวประจำทีมงาน บอกความความสุขกับพี่น้องครับผม